บอยูนะจ๊ะเจ้าของบ้านบอยูไปซื้อของเพิ่มนะจ๊ะเขามาถึงเขาก็จัดการกินข้าวก่อนนะคะอุ่นกระพงกับข้าวแล้วนะจ๊ะ ต้มแซ่บหูหมูค่อยย่างหูหมูค่อยย่างตอนเย็นกินต้มแซ่บไปก่อน ต้มแซ่บกระดูกหมูจ้ะเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะตั้งผ้าเขาด้วยนะคะ
ปิดแล้วอ่ะ
ใครอะไรอยู่ในเตาแก๊สอีกไม่มีใช่ไหม มากินเลยป้ามีปลาไอ้นั่นด้วยปลาทุบของน้องเปิดเลยลูก เนี่ยค่ะผัดกะเพราแต่เมื่อคืนผัดไว้ ไข่ทอดแต่เมื่อคืนจัดการไปจ้า บีบินบ่นว่าจืดเดี๋ยวป้าจะทำอันนี้ให้ เออหยิบกินเลยลูกอร่อยปลามันทุบมาแล้วไม่ต้องเอาในถุงนั่นแหละ
เอาถ้วยมาใส่
มันจะได้ไม่นั่นไงเวลามันโดนอากาศแล้วมันเหนียว อ่ะกินเดี๋ยวจะได้ทำงาน เลิกเรียนแล้วก็มากินข้าวก่อนเจ้าของบ้านไม่อยู่แล้วก็ลุยค่ะ นรกเริ่มไปก่อนจากไตเตอร์ ตายเตอร์
แต่เราก็กลับมาเราก็มาถึงไวอ่ะก่อนเที่ยงอีก
แม่ก็คิดว่าเราเรียนเสร็จแล้วเราไปธนาคารแล้วเราไม่มาง่ายกันไง หนูตัดเชือกให้แม่หน่อยหนูนั่งอยู่เฉยๆ กรรไกรก็พินแม่พินอยู่ไหนไม่รู้ นี่มั้งอันนี้มั้งใช้ได้เลยมั้ง ถ้าตัดไว้นี่มันจะ มัดได้ไวไงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ไปซื้อเชือกหรือเปล่าวะ
สงสัยหมูไม่พอ
แต่ป้าเห็นยัดไปแล้วไอ้ผสมไปแล้วไอ้หม้อนึงในตู้
ก็แกยัดแล้วนี่
ยัดยัดยังไม่ยัดอยู่ในตู้มีอีกหม้อนึงเดี๋ยวป้าทำนี่เสร็จป้าจะยัดรอมัน
เขาเอาตั้งไว้เยอะ
สามสิบโล
แกทำใหญ่อ่ะ
เออทำใหญ่แล้วเพราะว่ามันเสียเวลา ค่อยทำข้อเล็กอะแต่เราทำใหญ่เลยมันเสียเวลาเราไงมันเยอะ ทำไม่ทันหรอก เออถ้าพินแกะกระเทียม แดดมันกำลังดีตากแดดเดียวก็เก็บได้แล้วนี่ มันไม่รูดไปแต่ทีแรกแล้วคนมารูดต่อทีหลังวุ้นเส้นมันดูดน้ำไปแล้วอ่ะ แต่ป้าจะขายขี้เหนียวหน่อย ได้ เธอ โทรศัพท์หาไม่รับยิง
มาทำอะไรบ้านคนอื่นเขาน่ะ
มาทำไมขออนุญาตเขายังจะเข้าบ้านเขาอ่ะ
จะเลิกยังไงล่ะ
ใครให้เข้ามาถิ่นไม่กด
ของของเยอะ
อืม ทำไมไม่โทรบอกพวกฉันอยู่ในเมือง
อ๋อ
ขอเขาหรือยังเข้าบ้านเนี่ย
ขนเองอะไรเองขายบ้าน
ยังยังไม่รู้สึกอีก
กดกิ่งหรือยัง
กดจริงหรือยังก่อนจะเข้าบ้านเขาน่ะ
ออกไปกดใหม่ <laughs> เขาไม่ได้ยิน
มีขนม ปูดงปูดิบ ซื้อมาให้เก็บ
ไปเอาอีกนะรถ
นี่ไปขนช่วยนักพินหน่อยมันร้อนนะนักพินเป็นลม อยู่ในรถอยู่ในรถลูกไปเอาช่วยนักพินก่อน
กดไหน
มันร้อนมันร้อนอากาศวันนี้อากาศร้อนสุดก็บอกแล้ว ยี่สิบสี่ ขอละซ้ำ
กระป๋องอย่าทิ้งนะ
ทีนี้ก็เล็งกระป๋องเขายังไม่ได้กินเลย
อ่านี่กดใหญ่ได้
มึงให้เขากินก่อนเถอะมึงก็จะเอาแต่กระป๋องเขาไปขายเนาะเขาอุตส่าห์แบกมากก็ได้ ลูกข่อยก็บ่ค่อยอยากได้เด้อเดี๋ยวนี้ ใส่ไปเก็บเห็ดเดี๋ยวว่าขายงั้นเพื่อนว่าท่านติ่งขี้อยู่ ตัดไปตัดเสือกก่อนค่ะจะตัดเสือกแล้วมามัดมันสิง่าย ซอยกันเฮ็ดหอดคำกับสิได้บ่บ่คือไม่ขึ้นไปซื้อหมูมาเพิ่มอีกหมูบ่พอ แช่เส้นทาอีกค่ะตอนนี้หมอ แม่ปิ้นกินข้าวพักยกกินข้าวก่อน เมื่อยแล้วพักเที่ยงพวกแม่น้อยอิ่มแล้วกับข้าวในหม้อยังมีอีก แล้วมัดไปเรื่อยๆให้เบิ่งไปเรื่อยเป็นช่วงๆเนาะค่ะเนาะพักพักแบตเตอรี่ไปแป๊บนึง